พี่นกทำไมเก็บเร็วจังขายดีกว่าเขาเนาะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขา แป๊บหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วค่ะเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เอ่อเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะแฟนเพจนะคะ วันนี้เพชรค่ะเข้ามาค่ะวันนี้เพชรชี่ก็อยู่ที่นี่เลยนะคะลูกชิ้นยืนกินนะคะจังหวัดบุรีรัมย์เรียกได้ว่าเป็นลูกชิ้นยืนกินที่ปังสุดณจุดนี้นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าลูกชิ้นยืนกินนี่มาง่ายมากนะคะแล้วก็วันนี้อยากจะบอกว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะคนเยอะเวอร์คนปังมากพิกัดง่ายๆเลยนะคะอยู่ที่นี่นะคะสถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอันนี้รีวิวแบบรอบเดียวจบนะรีวิวแบบฟังง่ายๆนะอันยองทุกคนเลยนะคะก็คืออยู่ที่นี่นะคะสถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้เราก็จะมาตามรอยลิซ่ากันนะคะ ก็เราจะมาตามรอยลิซ่ากันเพราะว่าลิซ่าเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยกลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขา ไปค่ะสวัสดีหนึ่งร้อยท่านนะคะเห็นไหมวันนี้เขาก็จะมีแบบแบบทั้งแบบหิ้วนะคะแบบหิ้วแล้วก็แบบมาทานเองที่นี่นะคะตามสถานที่จริงนะคะ ไปค่ะร้านแรกนี่ก็จะหมดแล้วนะคะอันนี้คือขายดีมากร้านนี้ก็หมดแล้วนะคะอันนี้ร้านป้านกนะคะหมดแล้วหมดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ร้อยเดียว
ร้านนี้หมดตั้งแต่สี่โมงเช้าแล้วนะคะปังเวอร์ค่ะ ไปค่ะก็ยังมีร้านด้านในอีกนะคะก็เยอะมาก ไล่เลเวลกันไปนะคะ นี่เรามีโอกาสเจอน้องเฟิร์นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่ออีกหนึ่งช่องทางของเอ่อ YouTube นะคะชื่อช่องอะไรคะ
วัสสุเฮาส์ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างกับการได้มาเดินตลาดรถเออเขาเรียกอะไรนะ
สถานียืนกินเนาะ
โอเค
ก็ ก็คือแบบว่าคึกคักมากคนคนเพิ่งเห็นกลับมาอีกรอบหนึ่งเรื่องขอขอบคุณน้องลิซ่ามากค่ะ
คึกคักมากเลยเนาะเออ อ่าฝากช่องด้วยค่ะ
ฝากติดตามช่องวัสสุเฮาส์ด้วยนะคะรายการโฟนอินค่ะ
โอเคค่ะอ่ะไปกันเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะว่าคนเต็มทุกร้านนะคะแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ก็มีการแบบปั๊มเปิมเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่าส่วนร้านที่พี่เพชรทานประจำนะคะก็จะมีลูกชิ้นร้านนี้นะคะร้านป้านีหนึ่งและอีกร้านหนึ่งที่เรียกว่าต้องมานะคะก็คือร้านนี้เลยนะคะร้านของเพื่อนสาวดิฉันเองคุณเจเน็ตสวัสดีค่ะ คุณเจเน็ตทำอะไรอยู่คะ
ส่งของรอบบ่าย
และนี่คือยอดออเดอร์ทั้งหมดนะคะ จากร้านยายงอยังเหลืออีกใช่ไหม
ยังค่ะ มี มีรอบค่ำอีกสามร้อยชุดวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปช่วยน้องช้างนะเพราะว่า
นี่คือ อันนี้คือจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆหรอ
แล้วก็หน้าร้านอีกสาม
หน้าร้านด้วย โอเค
อันนี้เราส่งรอบบ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวรอบค่ำอีกสามร้อย
และวันนี้พี่เจเน็ตก็ไม่ได้ไปช่วยดิฉันนะคะ ในการไลฟ์สดขายอาหารช่วยน้องชายเพราะพี่งานพี่เจเน็ต busy มากๆนะคะคุณผู้ชมขาอ่าค่ะนี่ก็คือร้านยายงอนะคะ ใครอยากสั่งผ่านออนไลน์นะคะ สั่งที่พี่เจเน็ตพัทยาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เพชรจะปักหมุดเอาไว้ให้นะ เพราะว่าวันนี้ทำไม่ทันจริง ๆนะคะ เหลือค่ามากๆ อันนี้ร้านพี่เจเน็ตจะขายแค่ลูกชิ้นหมูกับฮอทดอก แล้วก็ไส้กรอกอีสานนะคะสามอย่างนะคะ ลูกชิ้นหมู เอ่อแล้วก็ฮอทดอกแล้วก็ไส้กรอกอีสานนะคะ คุณผู้ชมขาสวัสดีทุกคนนะคะนะคะ หรือใครมาที่สถานีรถไฟก็มาร้านนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นโลโก้เพื่อนที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คุณเจเน็ตเป็นไงบ้างต้องขอบคุณลิซ่าไหมคะคุณเจเน็ตขา
ใช่ค่ะต้องขอบคุณนางเลยแหละ
และนี่ก็คือหน้าร้านของเรานะนี่คุณแม่พี่เจเน็ตนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ นะคะ โอ้น้ำจิ้มไม่ทันนะคะ เรียกว่าทอดไม่ทันเลยโฟน ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะ ใครที่สั่งแบบห่อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะหนึ่งชุดนะคะ ชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แถมน้ำจิ้มฟรีด้วยนะคะ น้ำจิ้มก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ แต่ไม่ทราบว่าเพื่อนที่ฉันติดสติกเกอร์ทันไหม อ่านะนี่น้ำจิ้มก็จะเป็น feel นี้นะคะ น้ำจิ้มยายงอนะ อยากดูแม่กินสักร้อยไม้ได้เดี๋ยวแม่จัดให้ค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่เพชรให้ดูน้ำจิ้มนะคะ เรียกได้ว่าอันนี้เรียกหม้อที่หกของวันนี้แล้วนะคะ นี่คือน้ำจุ้มนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ อันนี้คือหม้อที่หกของวันนี้แล้วนะคะ คุณเจเน็ตขายดีมากๆ ปังปุริเย่มากๆ แล้วดูบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมขา อันนี้ดิฉันมาสายนิดนึงแล้วนะคะ ปกติต้องมาสักประมาณห้าโมงเที่ยงคนจะเยอะกว่านี้ แต่ท่านก็จะซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องซีลเครื่องปั๊มทำกันแบบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าปังปุริเย่มากๆ ที่สำคัญนะคะ บางร้านก็จะมีแบบถ้วยการันตีขนาดนี้เลยนะคะ เป็นการการันตีว่าร้านเขาปังจริง คนมาอุดหนุนเยอะจริง บางร้านก็จะได้แชมป์แบบสองปีซ้อนสามปีซ้อนนะคะ เลิศมากๆ แม่เจเน็ตทำไม่หยุดเลยใช่ค่ะเห็นไหมนี่คือการกรอกน้ำจิ้มของพี่เจเน็ตนะคะ ยอดออเดอร์ทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคุณเจเน็ตนะคะทักคุณเจเน็ตได้เลยนะคะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะลง
อาเพชชี่จะขออนุญาตชิมนะ อาไปขออนุญาตชิมนะคะ
พี่เจเนี่ยรู้สึกไงบ้างที่น้องลิซ่าทำให้บ้านเราอะมาบูมแล้วก็เศรษฐกิจ
เนี่ยแล้วตอนนี้มีรายการหลายรายการมาถ่ายทำร้านพี่เจเน็ตเยอะมากนะคะ อืมอร่อยอร่อย นะคะ สั่งได้เลยนะคะ ตามที่บอกนะคะ ออนไลน์นะคะ คนขา
ตอนช่วงก่อนหน้านี้โควิดนะคะ
แวะมาทานกันนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ใครสนใจทักพี่เจเน็ตได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ